สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมากับเรื่องของ HarrisonBarnes ครับว่าอย่างที่เห็นหน้าปกกันไปแหละว่าเฮ้ยในฟอร์มปีนี้เนี่ยเขาโหดขึ้นขนาดไหนกันเชียวนะครับ แล้วก่อนที่จะไปฟังนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับ และคลิปนี้เนี่ยอย่างน้อยผมขอสัก 50 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับการสะสมการ์ด Basketball NBA นะครับตอนนี้ทางเพจของ Moon Star Shop ใน Facebook นะครับจะมีการเบรกการ์ดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะไปเข้าร่วมการเบรกการเล่นครั้งนี้นะฮะก็อย่าลืมไปดูได้ที่ Moon Star Shop นะครับผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างแล้ว อย่าลืมไปดูแล้วก็ไปอุดหนุนด้วยนะครับส่วนใครที่จะซื้อเนี่ยอย่าลืมใช้โค้ด DBCB ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับส่วนลด 5% นั่นเอง เรียกได้ว่าคนที่น่าจับตามองในปีนี้อีกคนเนี่ยก็คือทางด้านของ HarrisonBarnes เนี่ยครับที่เข้าสู่ช่วงสุกงอมเลยนะครับช่วง peak ของเขาเลย 28-29 นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านบาร์นส์อายุ 29 แล้วนะครับแล้วก็เป็นซีซั่นที่ 10 ในการเล่นใน NBA ของเขาแล้วด้วย ซึ่งตอนนี้เขาอยู่กับ Sacramento Kings ครับฉายาของเขาเนี่ยคือ Black Falcon ฮะแล้วในช่วง 8 เกมที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่รวมเกมที่เจอชาร์ลอตล่าสุดนะครับทางด้านของบาร์นส์ทำสถิติต่างๆไว้ดีมากๆและเรียกได้ว่าฟอร์มพุ่งแรงสุดๆสำหรับเรื่องส่วนตัวของเขานะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าทางด้าน HarrisonBarnes โอ้โหติดปีกพุ่งแรงเหมือนเหยี่ยวแค่ไหนนะครับเอาง่ายๆครับในตอนนี้เนี่ยที่เล่นไป 8 เกมไม่รวมกับเกมที่เจอชาร์ลอตฮอร์เน็ตล่าสุดที่ชนะไป 30 แต้มนะทางด้านของบาร์นส์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 23.3 แต้มครับ 9.5 rebound แล้วก็ 0.9 assist ซึ่งไอ้3 category นี้เนี่ยคือ career high ของเขาทั้งหมดนะครับแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนะครับ 8 เกมที่ผ่านมาเนี่ยครับทางด้านของ HarrisonBarnes เนี่ยไม่เคยทำได้น้อยกว่า 15 แต้มเลยนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ขอวงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าเกมที่เจอชาร์ลอตฮอร์เน็ตเนี่ยครับเกมล่าสุดที่ไม่ได้นำมารวมแกทำไป 14 แต้มเนาะก็ถือว่าหยวนๆกันไปนะครับเพราะว่าห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองซึ่งถ้าเรานับรวม 8 เกมแรกนี่นะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของ HarrisonBarnes คือผู้นำการทำแต้มของ Sacramento Kings ครับอยู่ที่ 186 แต้มเลยทีเดียวซึ่งนั่นแหละครับถึงแม้ว่าจะทำไป 186 แต้มแต่ว่าเขาก็อยู่อันดับที่ 21 เท่านั้นนะครับในภาพรวมของ NBA ก็คือโอ้โหขนาดทำแต้มเยอะสุดของ Kings นะแต่ว่าก็ยังอยู่ที่ 21 เท่านั้นเองนะครับแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับฟอร์มของเขาที่พัฒนาขึ้นมากๆเลยในปีนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โห ทางด้าน DeAronFox Tyrese Haliburton เนี่ยที่ถูกเก็งไว้ว่าในปีนี้แหละเขาทั้งสองคนจะขึ้นมานำทีมในการทำแต้มได้ไม่ว่าคนใดก็คือหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าก็ยังหาทางไปอยู่ครับทางด้าน DeAronFox ก็ยังมาบ้างไม่มาบ้าง ความมีประสิทธิภาพหรือว่าความคงเส้นคงวาเนี่ยครับของทางด้าน HarrisonBarnes เนี่ยกลายเป็นว่ามีมากที่สุดในทีมเลยแหละครับ ซึ่งอีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต้องชมก็คือค่า efficiency ครับ หรือว่าความมีประสิทธิภาพ เพราะว่าทางด้านของ HarrisonBarnes เนี่ยมีค่าประสิทธิภาพอยู่ที่อันดับ 15 ของ NBA นะครับ แล้วถ้าเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยถามว่าเท่ากับใคร ต้องบอกเลยครับว่าเท่ากับทางด้านของ demar derozan นั่นเองนะครับ โอ้โห พอดูสถิตินี้ผมก็เลยคิดว่าทางด้านของ HarrisonBarnes ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ยในปีนี้ แล้วด้วยสถิติต่างๆ แบบนี้เนี่ยครับที่กลายเป็นว่าทางด้าน HarrisonBarnes เริ่มที่จะมีการพูดถึงว่า เฮ้ย เขาอาจจะได้รางวัล Most Improved Player of the Year ในปีนี้ไปก็ได้นะครับ รวมถึงการที่ทางด้านของ HarrisonBarnes เนี่ยยังมีค่ำคืนที่ดีมากๆในช่วงระยะเวลาเพียง 8 เกม ทั้งการยิง buzzer beater ใช่ไหมที่สวยมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการที่มี Career Night ในการยิง 3 แต้มเข้าไปอีกถูกป่ะหรือว่าจะเป็นการถูกท้าโดยทางด้านของลูควอลตันครับ บอกว่า เฮ้ย ลองชูตให้ได้ประมาณ 8 3 แต้มต่อเกมให้หน่อย ก็คือการยิง 3 แต้มประมาณ 8 ลูกนะ โดยค่าเฉลี่ยต่อเกม ซึ่งโอเคแหละว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทำยากมากๆ ถูกไหมครับ เพราะว่า โอ้โห ถ้าไม่ใช่แบบพวกคนที่เป็นแบบ Stephen Curry Klay Thompson ทางด้านของใครอีกเดียเทรยังหรือว่าเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ย การที่จะยิง 8 ลูกต่อเกม มันยากมากๆนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไปไม่ถึงนะครับ แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันไปถึงก็คือการที่เขามีการยิง 3 แต้มที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยครับจากค่าเฉลี่ยเนี่ยแกยิงไปถึง 6.8 ครั้งต่อเกมนะครับสำหรับเรื่อง 3 แต้มเนาะพัฒนาขึ้นจากประมาณ 3 ฤดูกาลก่อน จากที่เขามา Sacramento อย่างเห็นได้ชัดครับ เพราะว่าตอนแรกที่แกอยู่ Sacramento King เนี่ยแกยิงไปประมาณ 4.6 ครั้งต่อเกมครับ ปีถัดมาอยู่ที่ 3.7 ครั้ง และปีที่แล้วอยู่ที่ 4.4 ครั้ง เพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้นมาในการยิง 3 แต้มเนี่ยน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางด้านลูควอลตันประสบความสำเร็จเนาะแล้วก็ทำให้ทางด้าน HarrisonBarnes เนี่ยมีแต้มที่เยอะมากขึ้นด้วย รวมถึงเขายังยิงไปประมาณ 47.3%ด้วยครับจากเส้น 3 แต้ม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แต่สิ่งที่หลาย ๆ คนยังคงคิดไว้ก็คือ เขาจะสามารถรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้จนจบฤดูกาลได้หรือเปล่านะครับ รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ทางด้านแฟนคิงส์ก็คงอยากจะพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ยฟ็อกกับไทริสฮาริบาตันอะรีบมาสักทีเถอะรีบมาช่วยบาร์นสักทีเถอะนะครับ เพราะว่าถ้าบาร์นยังทำได้แบบนี้เรื่อย ๆ เนี่ยแล้วเพื่อนคนอื่นขยับขึ้นมาตาม มันจะเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก ๆ ของ Sacramento Kings แล้วก็จะกลายเป็นว่าทางด้านของ Sacramento Kings อาจจะสามารถเข้า Play In หรือว่า Play Off ไปก็ได้นะครับในปีนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันให้ความกำลังใจนะ ให้ความกำลังใจอะไรล่ะ ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับในทีม Kings ด้วยนะว่า เฮ้ย ปีนี้ก็อาจจะมีลุ้น Play In หรือ Play Off ก็ได้นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ถึง 10,000 sub เร็วๆด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ